สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐสังคมนิยมประชาธิปไตยศรีลังกา ในโอกาสวันเอกราชของสาธารณรัฐสังคมนิยมประชาธิปไตยศรีลังกาซึ่งตรงกับวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2568 ความว่า พระท่านนายอนุรักษ์กุมาระทิสานายเกประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐสังคมนิยมประชาธิปไตยศรีลังกากรุงโคลัมโบ ในโอกาสวันเอกราชของสาธารณรัฐสังคมนิยมประชาธิปไตยศรีลังกาข้าพเจ้ามีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่จะขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดีด้วยใจจริงเพื่อพระนามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงและความสุขสวัสดีของท่านประธานาธิบดีทั้งเพื่อความร่มเย็นเป็นสุขและความเจริญรุ่งเรืองของประเทศและประชาชนชาวศรีลังกา สายสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นและพิเศษในด้านศาสนาระหว่างประเทศไทยกับสาธารณรัฐสังคมนิยมประชาธิปไตยศรีลังกานับเป็นรากฐานสำคัญในการเสริมสร้างความเข้าใจและมิตรภาพระหว่างกันความร่วมมือของเราในด้านการค้าและการลงทุนได้พัฒนาและเติบโตมาอย่างต่อเนื่องข้าพเจ้าเชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งว่าด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจร่วมกันประเทศของเราทั้งสองจะแสวงหาโอกาสเพิ่มมากขึ้นเพื่อกระชับความสัมพันธ์ฉันมิตรให้แน่นแฟ้นและขับเคลื่อนความร่วมมืออันเป็นประโยชน์ร่วมกันในกิจการด้านอื่นๆโดยเฉพาะในด้านการท่องเที่ยวพลังงานทางเลือกตลอดจนการพัฒนาความร่วมมือในด้านการเกษตรและการประมงต่อไปในภายภาคหน้าพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ออกรับคณะสมาคมนักศึกษาเก่าพาณิชยศาสตร์และการบัญชีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ วันนี้เวลา 14 นาฬิกาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ออกรับนายชวรัตน์ชวานินนายกสมาคมนักศึกษาเก่าพาณิชยศาสตร์และการบัญชีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ณศาลาศาสตร์ไทยสมาคมในพระบรมมหาราชวังในโอกาสนำคณะกรรมการสมาคมเข้ามอบเงินซึ่งเป็นรายได้จากการจัดการแข่งขันกอล์ฟการกุศลชิงถ้วยพระราชทานประจำปี 2567 เพื่อทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย สมาคมนักศึกษาเก่าพาณิชยศาสตร์และการบัญชีร่วมกับคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์จัดการแข่งขันกอล์ฟการกุศลชิงถ้วยพระราชทานประจำปี 2567 เพื่อหารายได้สำหรับสนับสนุนการทำกิจกรรมของสมาคมและเพื่อประโยชน์แก่สมาชิกศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบันและสาธารณประโยชน์ต่างๆ ขอเชิญชมสารคดีรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลที่จัดตั้งขึ้นเพื่อเป็นพระราชานุสรณ์เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกองค์บิดาแห่งการแพทย์แผนปัจจุบันและการสาธารณสุขของไทย
การที่พระองค์ทรงศึกษาวิชาแพทย์นั้นทำให้ทรงได้รับความสนุกและพอพระทัยแต่พระราชประสงค์ที่แท้จริงคือเพื่อจะทำพระองค์ให้เป็นประโยชน์แก่มนุษยชาติในประเทศไทยนั้นยังมีหนทางอีกมากที่จะช่วยกันบำรุงการแพทย์ให้เจริญขึ้นได้และควรจะช่วยกันทำการค้นคว้าเรื่องราวสมมติฐานของโรคในเมืองนี้ พระราชดำรัสตอนหนึ่งของสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกที่ทรงแสดงปาฐกถาในการประชุมใหญ่ประจำปีของแพทยสมาคมเมื่อเดือนมกราคมพุทธศักราช 2471 แสดงให้เห็นถึงพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อวงการแพทย์การสาธารณสุขและการอุดมศึกษาของไทย และเนื่องในวาระ 100 ปีวันคล้ายวันพระราชสมภพ 1 มกราคม 2535 จึงมีการจัดตั้งรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลขึ้น ซึ่งพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้จัดตั้งขึ้นเพื่อเป็นพระราชานุสรณ์เฉลิมพระเกียรติองค์บิดาแห่งการแพทย์แผนปัจจุบันและการสาธารณสุขของไทย ดำเนินงานโดยมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดล ในพระบรมราชูปถัมภ์ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเป็นประธานกรรมการมูลนิธิ เพื่อมอบรางวัลให้แก่บุคคลหรือองค์กรทั่วโลกที่มีผลงานดีเด่นเป็นประโยชน์ต่อมวลมนุษยชาติทางด้านการแพทย์ 1 รางวัลและด้านการสาธารณสุข 1 รางวัลเป็นประจำทุกปี แต่ละรางวัลประกอบด้วยเหรียญรางวัล ประกาศนียบัตร และเงินรางวัล 100,000 เหรียญสหรัฐ นับตั้งแต่ปี 2535 มีบุคคลหรือองค์กรได้รับพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลรวม 99 ราย ในจำนวนนี้เป็นคนไทย 4 ราย และมีผู้ได้รับพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดล 6 ราย ซึ่งต่อมาได้รับรางวัลโนเบลจากผลงานเดียวกัน เช่นศาสตราจารย์แบร์รี่เจมส์มาร์แชลจากออสเตรเลีย ได้รับพระราชทานรางวัลสาขาการสาธารณสุขประจำปี 2544 จากการค้นพบเชื้อแบคทีเรียเฮลิโคแบคเตอร์ไพโลรีเป็นสาเหตุของโรคแผลในกระเพาะอาหาร ต่อมาได้รับรางวัลโนเบลสาขาการแพทย์ในปี 2548 ศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์ฮาราลซัวเฮาเซนจากเยอรมนีได้รับพระราชทานรางวัลสาขาการสาธารณสุขประจำปี 2548 จากการค้นพบเชื้อไวรัสที่เป็นสาเหตุของมะเร็งปากมดลูก ต่อมาได้รับรางวัลโนเบลสาขาการแพทย์ประจำปี 2551 และศาสตราจารย์ซาโตชิโอมุระจากญี่ปุ่นได้รับพระราชทานรางวัลสาขาการแพทย์ประจำปี 2540 จากผลงานการศึกษาวิจัยจุลชีพชนิดสเตรปโตไมซิสเอเวอร์มิติลิต จนสามารถสังเคราะห์ยาไอเวอร์เมกตินเพื่อใช้รักษาและป้องกันโรคตาบอดจากพยาธิและโรคเท้าช้าง ต่อมาได้รับรางวัลโนเบลสาขาการแพทย์ประจำปี 2558 รางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลเป็นรางวัลนานาชาติทางการแพทย์การสาธารณสุขเป็นที่ยอมรับในระดับโลกนับเป็นเกียรติยศที่ยิ่งใหญ่ของผู้ที่ใช้ความรู้บำเพ็ญตนเพื่อประโยชน์แก่มวลมนุษยชาติอย่างแท้จริง และยังต่อยอดไปสู่เวทีการประชุมนานาชาติประจำปีรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลซึ่งเป็นการประชุมนานาชาติด้านสุขภาพที่ทั่วโลกให้การยอมรับ มีผู้เชี่ยวชาญผู้ทรงคุณวุฒินักวิชาการและเจ้าหน้าที่หน่วยงานระดับนานาชาติมาร่วมประชุมและนำเสนอประเด็นนโยบายด้านสุขภาพที่สำคัญก่อให้เกิดประโยชน์แก่นักวิชาการและผู้นำด้านสาธารณสุขของไทยสร้างเครือข่ายกับองค์กรนักวิชาการและผู้นำด้านสาธารณสุขระดับโลก นอกจากนี้ยังเกิดโครงการเยาวชน รางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดล ส่งเสริมเยาวชนไทยที่รักและมุ่งมั่นในวิชาชีพแพทย์ ได้ดำเนินรอยตามเบื้องพระยุคลบาท ด้วยการให้ทุนแก่นิสิตนักศึกษาแพทย์ ไปพัฒนาความสามารถด้านการศึกษาวิจัย การฝึกปฏิบัติวิชาชีพ มีโลกทัศน์ และทักษะในการทำงานระดับนานาชาติ เพื่อนำมาแก้ไขปัญหาสาธารณสุข พัฒนาชุมชนของประเทศไทย ให้เกิดประโยชน์ด้านสุขภาพอนามัยต่อไป
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์ พึ่งทองสวัสดีครับ
นักวิจัยกรมประมง